หมดไวมากครับหมดไวมากนะครับ ที่หมดไวก็เพราะว่าใช้บ่อยนะครับ นอฟ็อกนะครับ ตัวนี้ โดยเฉพาะเป็ด เป็นขาอ่อนเดินไม่ไหวนะครับขาอ่อนเพราะว่า มันท้องเสียนะครับ จำเป็นเลยครับตัวนี้ ผมใช้ผสมในอาหารบ่อยครั้งนะครับ ในอาหารโรยไปเลย ถ้าผสมในน้ำนี่บางทีน้ำบูดเร็วนะครับ เพราะว่าเป็ดไก่มันกินน้ำ อ่าเอนไซม์ในน้ำลายมันทำให้ให้น้ำบูดเร็วแต่ถ้าในผสมผสมอาหารหรือฉีดเข้าปากเลย มันก็จะได้ความประหยัดมากกว่านะครับ เมื่อเช้าก็ยังส่งแฟลชไปให้ คนที่ต้องการใช้อยู่เลยนะครับ นอฟ็อก